คนเข้ามาชมก่อนนะครับ มาดูเต่างับกันนะครับ
อืม เดี๋ยวพักเลย
<coughs> นี่ครับลักษณะเต่าตัวนี้นะครับผม จะเป็นเต่างับนะครับ หลังจากที่แม่นะครับผมแม่ได้ เลี้ยงมาพักหนึ่งครับ ก็ได้ตัวเด็ดมาหลายครั้งแล้วนะครับ ตัวนี้เนาะ ปกติจะเป็นกระดอง ถ้าเต่าปกติจะไม่เป็นกระดองแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเต่าลักษณะนี้นะครับ เต่างับนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาส่องนำกันนะครับ เด้อส่องหาเลขเด็ดกันนะครับ
พ่อไปจับ
เต่างับให้โชคนะครับ ส่วนหัวของเขาจะเป็นสีเหลืองทองนะครับผม สีเหลืองทองนะครับ ใต้ท้องจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ใครส่องเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ น้องจะเชื่องนิดนึงนะครับน้อง ด้านหลังครับ ด้านหลัง ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดี7ท่านนะครับผม สวัสดีครับ เต่านำโชคของเรานะครับ พอดีตอนนั้นเต่าตัวนี้น่าจะอยู่บนถนนนะครับ แต่ว่าตัวเล็กกว่านี้นะครับ เราเก็บมานะครับ เราก็ให้อาหารเขานะครับ ถ้าปล่อยไปกลัวน้องจะไม่รอดนะครับ ก็เลยเก็บมาเลี้ยงนะครับ แต่ก่อนตัวเล็กนิดเดียวนะครับ อันนี้อยู่กับเราก็ตัวโตขึ้นเยอะเลยนะครับ ให้อาหารให้อะไรนะครับเนี่ย นี่ครับ ด้านหลังเต่านะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ปิดพัดลมมันหอน ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดี10ท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นเหมือนพระสมเด็จนะครับ สวยงามนะครับ กระดองจะเป็นสีเหมือนทองแดงสำริดนะเนาะ ทองสำริดนะครับ กระดองจะเป็นสีเหมือนทองสำริดนะครับ สีคล้ายๆทองโบราณนะครับผม ครับ ให้เห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม เต่าให้โชคครับผม เต่านำโชคนะครับ ตอนที่เอามาครั้งแรกนะครับ ตอนที่เอามาเทื่อแรกกะ แม่ส่องดูแล้วก็เห็นตัวเลขนะครับ ก็ถูกเหมือนกันนะครับผม ถูกรัฐบาลไทยนะครับ น่าจะเห็นที่ตรงที่หลังนี่แหละครับผม แล้วก็ด้านหน้านะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับผม ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับผม นี่ครับ ดูด้านหลังเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องดูด้านหน้ากันนะครับผม ดูด้านหน้าเนาะ ดูด้านใต้ท้องนะครับเนี่ย ใครเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมจะซูมปกติดีกว่านะครับ จะได้ชัดๆนะครับ ส่องเอาครับพี่น้องครับ ส่องดูเอาครับผม ว่าตัวเลข ใครเห็นตัวเลขตัวไหนก็บอกกันได้นะครับผม สวัสดี2ท่านนะครับ ที่ผมเห็นเนาะ ผมจะ ชี้ให้ดูนะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับ ที่ผมเห็นนะครับผม ตรงนี้นะครับ ตรงวงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นตัวเลขนะครับผม แต่ว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ลองเปิดแฟลชดูนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่ครับ จะปรับสีแป๊บหนึ่งนะครับ สีให้เป็นเหมือน แสงอาทิตย์ ปรับสีนิดนึงจะได้เห็นชัดๆกันนะครับผม พี่น้องครับดูแบบนี้ดูครับผม เผื่อใครจะ ภาพนี้แล้วกันนะครับผม สวัสดี10ท่านนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นะครับผม ไม่เอาปากกามาให้ ผมก็จะชี้ให้ดูนะครับทีนี้ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ที่เพื่อผมเห็นตัวเลขเนาะ ใครเห็นเหมือนผมหรือเปล่าครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่วงไว้เนี่ยครับผม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ลักษณะเหมือนตัวเลขมากครับผม ตัวเลขเหมือนจะชัดนะครับ แต่ว่ามันก็คลับคล้ายคลับคลานะครับผม ตัวเลขเหมือนชัดนะครับ สวัสดี11ท่านนะครับผม สวัสดีครับ ส่วนอื่นนะครับ ก็ไม่ค่อยชัดเท่าตรงที่ผมวงไว้เนาะ นะครับ ดูครับ เห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันด้วยเด้อพี่น้องครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สวัสดี13ท่านนะครับ ผมไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทาอะไรนะครับ ตรงนี้คล้ายๆว่าจะเหมือนจะเป็นเลข 2นะครับ ตรงนี้ ข้างล่างเหมือนจะเป็นเลข 5หรือเปล่าครับเนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นเลข0นะครับ ตรงนี้0 02นะครับ เหมือนตัวเลขสวยเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ผมเห็นเลข2ชัดมากครับตอนนี้ เลข2นะครับผม 02 นะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เปิดการมองเห็นให้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อครับเด้อพี่น้องครับ กดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีนะครับ ชัดไหมครับชัดไหมครับ อ่ะดูกันชัดๆครับผมดูกันชัดๆเลย ว่าเป็นตัวไหนนะครับ ใครเห็นตรงไหนให้ผม ซูมตรงไหนก็บอกได้นะครับผม สวัสดี6ท่านนะครับสวัสดีนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วก็สามารถแคปหน้าจอไว้ซูมดูได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณทิพย์ครับสวัสดีครับ วันนี้มา ถ่ายเลขเด็ดให้ดูนะครับผม จากเต่างับนะครับเต่างับเต่างับนะครับผม เรากดด้านนี้มันก็จะงับทางนี้นะครับ นี่นะครับผมส่วนที่ผมเห็นนะครับก็จะเป็นส่วนนี้นะครับผมใครที่เข้ามาใหม่เนาะ ก็จะเป็นส่วนของตรงนี้นะครับตรงหน้าอกกลางตรงกลางเลยนะครับเนี่ยในส่วนทางด้านหัวนะครับ 25 2552ที่เห็นนะครับผมจะเห็นเป็น0นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเลข0นะครับเนี่ย0แล้วก็2 5ครับผม025หรือเปล่าครับ ใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นเต่านำโชคนะครับผมมีตัวเลขครับผมมีตัวเลขตรงนี้ครับตรงนี้ ถ้าใครเห็นเหมือนกันกับผมก็แสดงว่าเรา มาถูกทางนะครับตรงนี้นะครับผม ตรงที่ปลายปากกาที่ผมชี้ไปนะครับ เหมือนจะเป็นเลข2ใช่ไหมครับผม เลข2กับเลข5ใช่ไหมครับ ด้านหน้าเลข2ก็จะเป็นเลข0นะครับ ตรงนี้ เลข2ชัดมากนะครับผม 2ชัดมากนะครับ อันนี้เราเคยถูกกับเต่างับตัวนี้มาหลายงวดแล้วนะครับ แต่ว่า ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ลงนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม วันนี้มีเวลาก็เลยมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม เลี้ยงตั้งแต่เต่าตัวนี้ตัวยังเล็กๆเลยครับตัวนี้ เพราะว่าเขาจะข้ามถนนนะครับ แต่ว่ากลัวรถเหยียบเราก็เลยเก็บมาเราก็ให้อาหารนะครับ เราสงสารเขาเราก็เลยเลี้ยงไว้นะครับ นี่จะเป็นส่วนด้านหลังนะครับ กระดองนะครับ เหมือนสมเด็จ9ชั้นเลยนะครับผม ใครเข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม คอมเมนต์แล้วก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม นี่ครับ พี่น้องครับดูเอาครับผม น่าจะเป็น25นะครับผม 025นะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเลขอะไรครับ ตรงที่ปลายปากกาที่ชี้นะครับ ใครเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ใครเห็นส่วนไหนเนาะ บอกเลขท่านผู้ชมหน่อยเร็ว ลูกเร็ว บอกเลขท่านผู้ชมหน่อย ออกตัวนี้ไหม ถ้าออกโผล่หัวมาเยอะๆ ถ้าออกตัวนี้โผล่หัวมาเยอะๆเลยลูก โผล่หัวออกมาเยอะๆ โอ้ โผล่ออกมาจริงด้วยครับ <laughs> โผล่หัวออกมาเยอะๆ ว้าว ท่านผู้ชมครับ น้องเหมือนจะหลับนะครับ แต่ว่าโผล่หัวออกมาจริงๆครับเนี่ย ผมไม่ได้ให้เขาโผล่นะครับ โผล่มาเองนะครับเนี่ย นี่โผล่หัวออกมา ถ้าหัวจะออกจริงๆโผล่หัวออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยเร็ว ปกติเขาจะไม่โผล่มาแบบนี้นะครับ ดูต่อครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ใครเข้ามาดูย้อนหลังก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราก็มีตัวเลขนำโชคมาฝากนะครับผม ที่ผมดูนะครับ ผมเห็นเนาะก็จะเป็นเลขนะครับผม 25 นะครับผม 25 ข้างหน้าก็จะเป็น 025 นะครับ สามารถตัดเล่นได้นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม คลิปนี้ก็ใช้เวลามาประมาณ 15 นาทีแล้วนะครับ 15-16 นาทีเนาะ ใครเข้ามาดูย้อนหลังก็สามารถแคปหน้าจอได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้ครับทุกคน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะได้ปิดคลิปขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาไลฟ์สดให้ชมใหม่นะครับ ก่อนวันหวยออกนะครับผม คลิปนี้ก็รบกวนท่านผู้ชมมามากแล้วนะครับผม ค่ำคืนนี้ครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ทุกคนครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ